คือปัญหาสำคัญที่วิบุญ่
ตื น
การที่เราจะเอาที่ดินไร่พรางตัวไปร่วมทุนกับคนอื่น
จะกินนม จะกินขนมหรือจะนอน
มันอาจจะยุ่งยากซับซ้อนไปยิ่งกว่าการเอาไปขายฝาก
ดูเด็กง่วงนอนนะคะแต่ยังห่วงขนม
เรื่องนี้ที่ดินร่วมลงทุนที่จะไปร่วมกัน
จินบอกว่าจินเปิดดูแล้วไม่เจอเหรอ
ใคร ฉันไม่ต้องรู้หรอกว่าเขาเป็นใคร ไว้ใจฉันก็พอแหละ ฉันรู้นะว่าเธอรักไร่นี้มาก ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำพลาดอีกฉันอยากช่วยเธอจริงๆนะวิบูลย์ช่วยด้วยการทำที่ปลอดหนี้ให้มันเป็นหนี้อย่างนั้นเหรอคะ
เชียร์ไหมแม่เร็ว มาเก็บเร็วค่อยกิน
คุณขอเวลาคิดก่อน
เร็วนอนก่อนเร็ว มาขอนะ
พี่วรวิบูลย์
เร็วขอคืน
อย่าคิดนานก็แล้วกันนะ เพราะว่าโอกาสในชีวิตของพี่เนี่ยมันน้อยนะ
เชียร์ ถ้าง่วงก็ลุกขึ้นเลยลูก
ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่ที่เธอนะ พี่ไปละ
เชียร์ <laughs> เอาออกมาเถอะอย่าติดคอ น้องเชียร์ กินน้ำ นั่งกินน้ำเร็ว มากินน้ำก่อน เร็ว เชียร์กินน้ำก่อนเร็ว เชียร์ขา กินน้ำ เปลี่ยนน้ำให้เด็กก่อน
ทำไมสงสารแม่จังเลย
เชียร์กินน้ำ
ค่ะ
น้องเชียร์
เคลียร์เลย แล้วอยากจะทำยังไงกันดี
เชียร์ลุกขึ้นกินน้ำเร็ว กินน้ำก่อนเดี๋ยวติดคอ
ไม่เป็นไรหรอกนะลูกหมู
อึ๊บ โอ้ย
อย่าร้องไห้นะ แม่ เขาแก้ปัญหาเองได้ แม่